ครับที่ท่านเห็นผงแครกๆในตานะครับไม่ใช่เลยครับ มันเป็นน้ำชุบถีบ้านเรา น้ำชุบถีของคนคอน ผมเที่ยวมา ขึ้นเหนืออีสาน ภาคกลาง ลงใต้สงขลาหาดใหญ่ พัทลุง พอถึงร้าน ข้าวแกงนี่ผมจะถามบ่อยๆ ว่า น้ำชุบถียังไม่หรอยครับหรอยสุดยอด ยังไม่ครับ เขาไม่รู้จัก เขาว่าน้ำชุบถีคืออะไร เขาไม่รู้จัก น้ำชุบถีบ้านเรา แม่ทำให้กินเด็กๆครับ ท้ายร้อยวันนั้นหลาต้องเอา เสร็จแล้วเอา ลูกต้อลูกเนียงมา เนาะ โอ้โห ร้อยอย่าบอกใคร หรือจะใช้สาวข้าวร้อนๆ โอ้วันนั้นกินพุ่งกลางเลยก่อนไปโรงเรียน กับ น่ากินไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นจำได้ว่าพี่สาวเคยทำให้กินที่หนึ่ง แต่ก็นานแล้วก่อนที่พี่สาวจะเสียชีวิตไป ก็เมื่อประมาณ20 ปีที่ผ่านมา ก็คาดว่ามันกำลังจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เรื่องน้ำชุบถี ที่เห็นนี้ครับ ผมก็เลยลำดับขั้นตอน และก็มาลองทำกินแล้ววันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ผ่านเลย อาจจะไม่หรอยเหมือนตอนฉบับที่แม่เคยทำให้กิน แต่ก็ใช้ได้ ก็เลยนำมาแบ่งปัน หากท่านใดสนใจที่จะทำกิน วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรกี่อย่างมากมาย เดี๋ยวตามไปเลยพร้อมๆกันนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็มี มะพร้าว หัวถี อันนี้ก็ใช้ ไอ้งายก็ใช้บัด ใช้กะทิชาวเกาะ แล้วก็วอม เคย นั้นแล้วประมาณที่เห็น หลังจากนั้นก็เป็นดีพีแห้ง ตามโดยน้ำตาลพร้าวนะครับน้ำตาลพร้าว 100% นะครับน้ำตาลพร้าว 100% ยุคนี้ยังพอหาได้นะครับ ตามด้วยน้ำส้มจาก น้ำส้มจาก เท่านั้น น้ำส้มโนดน้ำส้ม กล้วยน้ำส้มอย่างอื่นใช้ไม่ได้รสชาติไม่จะเปลี่ยน น้ำส้มจากบ้านเรา เท่านั้นถึงจะเอามาทำน้ำชุบถี ให้ร่อยได้ครับ วิธีทำมันก็ เอาถาก ตั้งไฟให้ร้อน แล้วก็คั่วดีปลี คั่วไฟอ่อน ให้กรอบ หลังจากนั้น เอามาใส่ครก ทิ่มให้พอแหลก แล้วเอากะทิ เคี่ยวไว้พอแตกมัน ขั้นต่อไปก็เอาเครื่องใส่เข้าไป เคี่ยวสักพัก แล้วพอข้าวกันดี ตักเสิร์ฟได้เลย ร่อยครับร่อยครับ ไม่ใช่ร่อยแต่คนตายนะครับวันนั้นคนกรุงเทพมา หนังล้อมวง กินหมดถ้วยเลย ทุกกันนำจุบถีคนค้อนร้อยน้ำมูกน้ำตาไหลเลยครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ